ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องเรวัตตะพาเพลินนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมออกมาเบิ่งนานะครับ บังเอิญว่าเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งล้มนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็คือต้นกะยอมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ เห็นบ่ครับ มีร่องรอยการขุดไว้นะครับ ก็เนื่องจากว่ามี เอ่อ มีคนมาซื้อไว้นั่นแหละครับ เพิ่นสิเอาไปหนาสิเอาไปประดับนะครับ ประดับบ้านประดับสวนนะครับ เห็นบ่ครับนี่ บังเอิญว่ามันโค่นลงก่อนนะครับ เบิ่งนะครับ เนื่องจากพายุฝนตกหนักเมื่อวานนะครับ เบิ่งครับ หากนี่โอ้ย ใหญ่นะครับ เบิ่งร่องรอยครับ มันโค่นลงนะครับ ล้มทับเข่าไปบางส่วนนะครับ ซึ่งกกกระยอมกกนี่นะครับ อยู่ทางผ่านไปหน้าผมนะครับ ผมเห็นมาตาหน่อยนะครับ ลักษณะก้อนโคนนี่ก็คือ มันเอียง สี่สิบห้าองศาครับ เอียงมาแต่ผมเกิดไปแล้วครับ สามสิบกว่าปีนะครับ เบิ่งครับ ล้มทับเข่าอยู่ กกกระยอมกกนี่นะครับ ผมมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ มีกระปอม มีนกมีหนูให้ผมยิงอยู่ตลอดนะครับ ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อย ได้ยินเสียงนกกระปูดบ่ครับ เบิ่งครับ มันล้มทับเขานะครับ เป็นไม้แห้งนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี่ ฝนตกแห้งอีหลีนะครับ ก็จะสิว่าจังใดเนาะ สังขารบ่เที่ยงนะครับ เป็นไปตามกาลเวลานะครับ มีเปลี่ยนแปลงไปเสมอนะครับ ต้นไม้ต้นน้อยที่เราเห็นมาแต่น้อยปัจจุบันมันก็ใหญ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่บางต้นนะครับ ที่เราเห็นมาแต่น้อยปัจจุบันมันก็ แก่ล้มหายตายจากถูกตัดถูกโค่นไปตามกาลเวลานะครับ จังกกกะยอมกกนี่ก็คือกันนะครับ ถือขายนะครับ และนี่ก็เป็น ต้นกระยอมนะครับที่ล้มนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมารับชมนะครับ หวังว่า คลิปวิดีโอนี้สิเป็นสติเตือนใจให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งรับชมเป็นอย่างดีนะครับว่าบ่ว่าชีวิตคนหรือสัตว์นะครับเมื่อหนึ่งก็ต้องล้มหายตายจากจากโลกนี้ไปนะครับ สังขารเสื่อมไปตามกาลเวลานะครับตามคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮานะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ